รางวัลต่อไปนะคะ Young and Smart Vote สาขาคลื่นลูกใหม่ของวงการได้แก่
ชอบมากที่เธอบอกว่ารัก ไม่ได้ทำมาเป็นบอก มันพูดยากยากที่สุดเลยนะ ก็พูดไม่ได้ยินว่ากัน
น้อง Kao Jirayu ละอองมณีค่ะ ยินดีด้วยนะคะ สักนิดหนึ่งครับน้องก้าวครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ ขอบคุณขอบคุณมากครับ ขอบคุณ สุสาครครับ เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
<laughs> สุดสัปดาห์ครับสุดสัปดาห์ครับเออโทษโทษโทษขอโทษครับ ครับ โอ้ย ตื่นเต้นมากๆครับ ก็ขอบขอบคุณทุกๆคนที่ ให้การสนับสนุนนะครับ ขอบคุณแฟนคลับครับ แล้วก็ อยากบอกว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมตลอดนะครับ ก็จะตั้งใจทำงานดีๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ครับ พี่น้องปู่ย่าตายายทุกๆคนนะครับ ทุกคนก็อยู่ข้างผมเสมอมาครับ ก็ อยากจะขอบคุณเพื่อนๆนะครับ เพื่อนผมที่โรงเรียนแล้วก็เพื่อนทุกที่ครับ ครบแล้วครับ ขอบคุณครับ
เอาเลย เขาหน้าตาดีเขาพูดอะไรเขาก็น่ารักใสๆซื่อๆนะคะเป็นคลื่นลูกใหม่